3 นาทีมันก็เทค2แล้วเพื่อนใจเย็นใจเย็น
กบก็มา
ไปดิไปดิรับไปเลยรับไปเลยถ้ากบไปอ่ะรับไปเลย
โอเคอยู่ไหนแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยตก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 
กูต้องส่งโค้ดให้พี่เกียวละเสียงอื้อจัด
เฮ้ยล่วงผมล่วงผมล่วง
ไม่ยัง
อ๋อเหรอแป๊บนึงนะกูขอมีคน standby อยู่บ้านวะกูอุ้มมันสองศพอ่ะกูยื้อได้ไหม
ยิง
มีคน
มาดิหน้าบ้านรีเบค
มันล่วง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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไกลไกลไกลมันล่วงมันล่วงเหลือกบตัวเดียวเหลือกบ
ไว้กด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 ไว้กำลังไป
ไม่นาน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 
ตัดปืนไป
พอไหมถ้าพอกูจะดึงไอ้ลักกลับ
บ้านเขาได้ไหม
พอเหลือแค่กบแล้ว
กลับเลยละ
เขาได้เขาได้บ้านเขาได้
พี่บ้องมาเอากบนี้กบนี้พี่บ้อง
กูเห็นกูลองแบบ
เฮ้ยไล่กบไปหน่อยบอสไล่กบต่อให้หน่อยเดี๋ยวผมตามไปซ่อมรถไป
เบาเลือกข่าวใครวะโดนตอรอไล่อ่ะ
ขิงขิงขิงเยอะมากเยอะมากบ้านตำรวจเยอะมาก
ตอรออยู่ตอรออยู่
ไป
โดนย่ามาไล่มาในเมืองอ่ะ
2 นาทีเองเพื่อน
มาดิ
ขึ้นมาหากูแล้ว
ไอ้กิ่งโดนไอ้กิ่งโดนร้านสักร้านสัก
อุ้มกันดีๆหน่อยเพื่อน
พี่โทนี่สวัสดีครับ
คนร้านสักไอ้กิ่งโดนร้านสักตอรอเยอะจัดเลย
มันล้อหลอกกลัวแม่งนี่กบเขียวแต่300หรอก
สองศพมาช่วยกูได้ไหมเนี่ยในเมือง
โดนกูยิง300ยังมันกะลิกะลีเฮียนี่รถหัวควย
เฮ้ยช่วยคอปหน่อยช่วยคอปหน่อย
ตรงสเตเดียม
บอกก่อนนะสเตเดียมนะสองศพนะไปหน่อย
ไปอยู่ไปอยู่
ดีนะ
เสียหน่อยฟังเสียหน่อย
มีใครมีอันเจลมาอันเจลผมไหมบัตรอันเจลไม่มี
เดี๋ยวอันเจลให้กิ่งไม่ต้อง
ใครที่แล้ว
ว่าไงพี่ชาย
ตำรวจเจอศพกูยัง
ไปต้องสเตเดียมมาช่วยหน่อยตำรวจบึ้มเลย
เนี่ยกูอุ้มอยู่นะอุ้มศพอยู่นะ
จะมาไม่เจอ
ไม่เจอใช่ปะไม่เจอแสดงว่าไม่ต้องเทค
สเตเดียมเป็นไงบ้าง
สเตเดียมโดนอยู่ยางแตกสองเลย
หน้าบ้านนี่คืออะไรอ่ะหน้าบ้านนี่คืออะไรอ่ะ
หน้าบ้านไอ้กิ่ง
ผมมา
รางน้ำแล้วรางน้ำทางสเตเดียมแล้วลงรางน้ำช่วยหน่อย
ยิง18อ๋อล็อกยังหรือว่ามึงยัง
ตำรวจเยอะป่ะตำรวจเยอะป่ะ
ไม่โดน
4 5 6 คัน6 คัน6 คันเลย
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนเพื่อนถ้ายื้อรีเทคสองได้คือชิว
สองศพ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 
น้ำได้ปะวะกูมีถังน้ำ
ตกขวา
มันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
ไอ้ฟอเรส
ลงน้ำได้ปะมันลงน้ำได้ปะตอบ
อะไรนะครับ
อยู่ไหนแล้วเทียอยู่ไหนแล้ว
ทางน้ำใต้ทางน้ำ
น้ำละ
ลวงยิงลวงแล้วยิงลวงแล้ว บอสทำหน่อย
เฮ้ยยิงมีห่อปะ
ครับ
มีห่อไหมมา
ปึ้ง
ไม่สี่ล้อมันยิงได้เหรอ
ใช้ปืนหรือเปล่า
ใช่
ถ้ามันยืนตรงพื้นน่ะมันยิงมึงตกได้เลย
สวยสวยสวยยุติแล้วยุติแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
ยุติแล้วยุติแล้วยุติแล้ว
ขอห่อคนหนึ่งขอห่อคน
ใครมาหมา
หน้าบ้านรีเฟกคนหนึ่งดิขอคนหนึ่ง
ไปเบิกรถในบ้าน
เว้ยกบหลุดเว้ยเฮ้ยมาห่อดิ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 
ไอพี่ใช่พี่มา
บอสเอาห่อที่ผมนี่บอสเอาห่อที่ผม
กบมันหลุดกบมันหลุดไอ้เหี้ยเว้ย
บอสห่อเอาห่อเอาห่อเอาห่อ
มันหลุดเหรอ
กบมันหลุดเออกูเล่นเองเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหยิบให้ห่อพี่อยู่ในรถเดี๋ยวไปหยิบให้แป๊บนึง
ช่วยกูไหมเนี่ย
ไหวไม่ไหวครับผม
ช่วยครบหน่อยสองศพ
ไม่
เดี๋ยวเอาห่อให้
กูไปแล้วไอ้คอปตำรวจมันออนฟุตแล้วเว้ยเมื่อกี้น่ะที่มึงโดนล็อกกันเนี่ย
เออเจ๋ง
ไปพักเลย
ฟังโฟกัสเคสพี่บ้องโฟกัสเคสพี่บ้องก่อน
เอาเคสที่เหลืออยู่ให้ให้หมดก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวตำรวจบ้องเนี่ยกลับบ้านไอ้เกียว
เฮ้ยพอแล้วเว้ยพอแล้วสงสารเขาพอแล้ว
วันจันทร์เอ้ยวันมันเนี่ยปากซิ่งเลยของกูเหลือๆไอ้สัตว์
ตำรวจขึ้นอยู่
นาย
บ้องไปบ้านบ้องไปบ้านบ้องไปบ้าน
บอลรถ
ไปบ้านไปบ้านบ้อง
ใช้อยู่อุ้มอยู่เนี่ย
กลับมาเก้า
ใจเย็นตำรวจ
เก้า
กำลังเข้ากำลังเข้าเชื่อกูดิกำลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ยโหลมาช่วยบ้องหน่อยเขาข้างบ้านเราอะเขาข้างบ้านเราอะ
เหี้ยคนแรงไอ้สัตว์
อยู่ไหนบ้างข้างบ้าน
เขาข้างบ้านเราเขาข้างบ้านเราเลย
ว้าย
ข้างขวาออกมาหน้าบ้านทางขวา
โอเค
มันพูดไม่ได้
เจ๊หวานเจ๊มาเยอะไหมเทล
คนอื่นคอแทนมันได้ไหม
อยู่เขาทางขวานะเขาทางขวา
ไปดีกว่า
กำลังไปช่วย
ยิงเลยเราเยอะกว่าตำรวจเราเยอะกว่าตำรวจ
เล่นบ้านเลยเออ
ไม่บ้องมันรถตุนไงบ้องรถตุนไงบ้องรถตุนไงบ้องรถตุน มองขึ้นไปได้เพื่อนใจเย็นใจเย็น
ตุ้ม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 
ซ้ายไป ไหวไหวตรงลงไปเลยตรงลงไปเลย ไหวไหว
ฮัลโหลเพื่อน มันกลับโรงพยาบาลหนึ่งคนนะเอาไง
กลับอีกหนึ่งคนพี่อาร์กลับอีกหนึ่ง
กลับอีกสองกลับอีกสองเพื่อน
เยอะกับเยอะ
กูจะไม่ให้แม่งนอนไอ้เหี้ย
ถ้ามึงหลุด
เราลูกมันได้ไหม
เฮ้ยเก็บแรงไว้ดีกว่าเชื่อกูเก็บแรงไว้พรุ่งนี้เต็มที่ดีกว่า
พรุ่งนี้ดีกว่ามึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยวรีเฟกไม่ไหวนะ
ไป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  กูบัมให้กูบัมให้บ้องบัมให้ไม่มีใครไปเลย บ้องไป
เก้าแล้วเก้าแล้ว
เฮ้ยอย่าชนมานะอย่าชนนะอย่าชนในบ้องนะ
นี้เออแล้วก็เซ็ต
รอเขาเอา บ้อง
ฟังนะ
พร้อมกัน
ไม่ใช่แบบไปจอดบ้านแล้วก็
เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเดี๋ยวเช็คชื่อก่อน
กลับมาบ้านได้หมดเลย
เจี๊ยบเลย
ครบแล้วครบ
ครบเหี้ยอะไรไม่ได้ยินเสียงใครเลย
มันพูดไม่ได้มันดึกแล้วไง
ขาดแค่แพนด้าคนเดียว
น้องกูไม่ค่อยสบายด้วยไม่สบาย
ไม่สบายเก็บปวดหัว
มันบอกมันสบายดี
มันมีโรคประจำตัวไอ้ด้ามีโรคประจำตัวอยู่
ตำรวจล่วงตำรวจล่วงนะ
เฮ้ยมึงฆ่าตำรวจให้หมดไปฆ่าตำรวจให้หมดเลย
อยู่บ้านใช่ปะ
กูอยากหาคนผัดเวลานอนรถกบกับกูอะ
เฮ้ยเพื่อนเราทำตำรวจเพื่อนเราทำตำรวจ
ร้อนจะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ล้ม
ร้อนจะเล่นอะไรขนาดนั้นล่ะโอ้เกินไปเปล่า
ไม่น่าครบแล้วเหมือนมันไม่อยากมันเหมือนมันอยาก
โดนยิงนะโดนยิงไอ้บ้องมึงออกไปดิ
มาตรงขวาบ้านหน่อยเพื่อนโดน
ขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้าน
ตอนนี้ลงมาทิพเลย
กูสั่งให้ได้ยินไปพักได้แล้ว
มาหน่อยเราน้อยเราน้อยเราน้อยมากเราน้อยมากเราน้อยมาก ตายตายเอ้ยสวย
เดี๋ยวดิ
ไปเอาเอ้ยกูยิงกดลูกซองอยู่กูยิงกดลูกซองอยู่กูยิงกดลูกซองอยู่ ยิงให้อยู่ยิงให้ล้ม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 
พี่หลอดไม่
เอ้ย
ไอ้ขี้เกียจตับตายตาย
เอ้ยเฮ้ย เอ้ย
ล้มอีกล้มอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยยังแตกยังแตกควรจังเลยเบ้
จะพังแล้วเนี่ยต้องเลยเนี่ย
เบ้เบ้
จริงๆหรอ
แดกมันเท่าไหร่วะวันเนี้ย
เบ้
30 40แล้ว
50ป่ะ
เบ้
57 57มั้ง
โอ้ยยังแตกควรจังเลยครับ
ก็ไม่ไหวกับกู
ล้มล้มล้ม
กลัวจังเลยครับอุ้ยอุ้ยแตกสี่ล้อกลัวจังเลยครับ
200 กว่าล้านอ่ะ200 กว่า
กลัวจังเลยครับผม
เนี่ยไอตัวหลุดหน้าโรงพยาบาลเนี่ยออกมาคนนึงมันจะวัดเวทกับกูเฮ้ยเป็นปืน
โอ้กลัวจังเลยครับลูก
จะหลุมมันไหมจะหลุมมันไหมพี่
โอ้กลัวจังเลยครับ
แบบไม่ได้ฟังอ่ะ
ผมอยากใส่มันอ่ะไปแล้ว
ยางแตกเหมือนไม่แตกอ่ะ
ความหน่อยน้อง
What the fuck
หน้าบ้าน
เล่นเล่นเล่นแบบไม่รู้เพลา
เว้ยยางแตกเหมือนไม่แตกอ่ะ
ยิง taser แบบให้เพื่อนชุบได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยอุ้ย
เครื่องได้หรือเปล่าพี่
ปล้นไม่ได้นะ
เอ๊ะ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 
อย่าปล้นนะอย่าปล้นนะ
ไม่ถึง12วะกูว่ามันน่าถึงเว้ยวันเนี้ยวันนี้วันอะไรวะวันจันทร์
วันหยุดด้วยวันนี้วันหยุดด้วย
ทำงานเพื่อน
คิมิดาโตดิโตดีนะเฮ้ยลงรถดิ
วันนี้มันหยุดนี่ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเอามันยิงทำไมอ่ะเอา
ตำรวจเขาเป็นข้าราชการเหลือบอสที่2ศพนะหรือที่บอสที่2ศพนะ
เฮ้ยเอา
ถ้าว่าถ้าสมมติเราโดนนี่น่าจะอยู่ยาวนะกูดูสองละ
ต่อเฮียอะไรอ่ะอาโมนจีนเยล
เอา
ขำมากอ่ะ
เอา
ยิงอ่ะ
ชิวๆไม่คิดอะไรครับ
ขึ้นเลย
กูโดนยันในแง่ของ UK โดนยันตี 5
โอ้จ้า
ไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
อยากนั่งรถกบอ่ะ
พี่หลอดพี่เคยหลุดของยันตี
อยากนั่งรถกบอ่ะ
แต่ก็วันหน้าที่กูโดนอ่ะ
กูปะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยขอนั่งรถกบ
เพื่อนมาที่ไปเรียกมาที่ไปเรียกมา
อยู่ไหน
หน้าบ้าน
ไปทำโอเคเจอละเจอละ
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยมาบอกรถกูโฟกิงมึงดูรถมึงดิ
มามามาตัดมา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 
อ่าฮะเอ้ยยังแตกไอ้เหี้ย
มามาขอเคลียร์
รถที่ล่าขาวใครชี้ไปไหน
จักรพรรดิดีจักรพรรดิดีมาหน่อยเบื้อ เฮ้ย
เข้าบ้านเข้ามาเลยเข้ามาเลย
แกล้งมาคำแล้ว
มันบอกว่ารถเราโฟคิงมึงดูรถกบมันดิไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยแมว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 
กูขอกับไอ้เหี้ยเด็กเอ๋ยได้ป่ะกูขอไอ้เหี้ยเด็กเอ๋ย
บอสบอสบอส เฮ้ยมึงถือศพมึงถือศพเฮ้ยฮัลโหล
มาดีดีสัน
ฮัลโหลเฮ้ย
ขอกับไอ้เหี้ยเด็กเอ๋ยได้ป่ะไอ้เหี้ยเด็กปัญญาอ่อนอ่อน
มาดีดีมาดีดีมาดีดี
ทำไป
เหี้ยปัญญาอ่อนสมองต่ำตมสมอง
เย้ เย้
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เย้
คุยอะไรเหี้ย
ตา
ไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยแกงแตกมึงเป็นควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้ควยไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออทิสติกไอ้ควย
อย่าพูดไปอย่าพูดไปโอเคอย่าพูดไปโอเคอย่าพูดไป
เหี้ยทำเหี้ยอะไรวะ
เออ
ปีสัตว์ป่าสารคดีปีสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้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 ควยไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อตาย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 
อะไรวะไอ้เหี้ยควย
เอออย่าพูดไปอย่าพูดไปอย่าพูดไปไอ้หลอด
ไอ้เหี้ยเด็กเอ๋อไอ้เหี้ยเด็กเอ๋อ
ไอ้กบกูอยู่ไหนกบกู ลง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 
ไม่ทราบว่าทางบ้านสอนมาที่ไต่ตำตมขนาดนี้เหรอน้องชาย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อ
ไอ้เหี้ยเด็กที่ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาชุบระวังระวัง
เนี่ยเหี้ยเด็กโง่ไอ้คุย
ไอ้เอ๋อไอ้เอ๋อไอ้ออฟไอ้ออฟไอ้ออฟชุบชุบชุบเพื่อน
มาฟ้า
เฮ้ยกูดึงออกมานี่กูดึงออกมานี่เฮ้ยเตรียมยิงตรงนี้ดิมึงยิงเตรียมยิงตรงนี้ดิ เจอ
ขึ้นน้ำเหี้ยอะไรอ่ะรถมันหลุดป่ะน่ะรถมันหลุดเลย
จะไปไหน
ไอ้เหี้ยเอ๋อไปไหนไอ้เหี้ยเอ๋อ
ว่างข้างนอกอ่ะ เอาปั๊มรถตำรวจทิ้งที่ให้เข้าไป
มาคุยมาคุยเลย มา
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงครับพี่
ตายตายตายไม่ยิงแล้วตาย มาเล่นไม้มาเล่นไม้
กูดิโหล
ให้1-1ให้1-1ให้1-1ไม่ต้องยิงแล้ว
อะไรอะไรก่อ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 อะไร
อยากมีบทเลยอยากมีบท
ก่ออะไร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 เหี้ยเด็กเอ๋อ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 มึงก่ออะไรมึงเหี้ยเด็กเอ๋อ แก๊งแตกอะไรมึงแก๊งมึงหรือเปล่าแตกไอ้เหี้ย แก๊งมึงหรือเปล่าแตกแก๊งมึงหรือเปล่าแตก
วายไอ้เกล เฮ้ยไปดีกว่า ไอ้เหี้ยเกลตาย
เอาตำรวจดิร้อยยี่อะไรเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยเกลตายเฉยเลยสัตว์
เกล1-1ดิเหี้ยมึงอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ปล่อยให้เกล1-1ไป
เออกูจะให้มันรู้เลยเหี้ยมันด่าไอ้เหี้ยเกลได้ที่สองเนี่ยไอ้สัตว์
แมงจีปอมเหี้ย
ตอนนี้มึงยิงตำรวจดิ
ยิงให้แล้ว
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยรถย่างเหลือนอ่ะ
น้องกลัวกูกดให้
อะไรวะ
โกงปกติ
ไม่ตายไม่ตาย
ยางมันเล็กจัง
รถแม่งดีเยอะเนาะแม่งขับโง่อะทุกตัวเลย
พอวัด
กูขับมา50แตก4 ล้อกูยังรอดเลยวันเนี้ย น้อง
ตำรวจมาเพื่อมีตำรวจมาเพื่อ
มีของดีๆอยู่ในมือแต่ใช้ไม่เป็นเสียดายจัดเหี้ย
กะโหลกจัดไอ้เหี้ย
เสียของชิบหายเสียชื่อรถกบหมด
กระดูกหัวกะโหลกอ่ะน้องรู้จักปะ
ไปแล้วไล่ก็พอแล้ว
มันด่ารถเราตีกิ่งบอส มึงดูรถมึงดิไอ้เหี้ย มึงรถบ้านมากมั้ง
ไอ้โง่ที่ไหนมาขับก็อุ้มเอ๋อรถเที่ยเนี่ย
เออ
บองบอง
อีกนะตอนเรามาอีกตอนเรามาอีก ตอนเรามาอีก
โอ้ใครมันจะตามได้ ดูดิพี่เก่งด้วย
โคตรง่าย
ตำรวจลงตำรวจ
ชุบข้างหลังตำรวจชุบข้างหลัง
เดี๋ยว
ตำรวจชุบข้างหลัง
หมอบไปเหี้ย เจ้ากูซ้ำดิ ไม่
งานอยู่ไหนกัน
ไม่มันนานยังอะบอสเขตเนี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่ได้มั้ง
เมื่อเราอุ้มอยู่เราเคลียร์ตำรวจไปเลยก็ได้นะ
เหลือแค่สองศพใช่ปะ
เออเพื่อนเราอุ้มอยู่อ่ะฆ่าตำรวจไปเลย เอาศพเรา
เทลอยู่ตรงไหนกันเทล
อยู่ตรงนี้เนี่ยเส้นไฮเวย์เลเวลเขียว แก้มันแก้มันแก้ ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องให้มันแก้เราปล่อยเลยปล่อยเลย
ศูนย์น่ะ เลเวลได้ไหม
ไม่จะไปก็ต้องไปหอม
หลังล่วงนะ
เกาะด้วยเกาะ
ด้วยนะล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
เอาเออแล้ว
เออแล้วด้วยหรอ
เอ้าแต่ไม่ใช่ศพกูนะศพใครอ่ะ
ไม่ศพไอ้บ้อง
ไม่ศพมึงไหนหายมันมีสองศพพี่กูอีกศพนึง
น่าผมยังอยู่
มีตำรวจอยู่
ของ
เล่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 
ของกูอ่ะมึงดูดิของกูเนี่ยของกูของมึงไม่อยู่แล้ว
ถ่ายเล่ถ่ายเล่ถ่ายเล่
วะ
กูอยู่
ตำรวจมา
ขอแก้เรื่องมองไม่เห็นศพไงพวกเทสลาซ่อนศพ
ไอ้เหี้ยนี่หาจัดไอ้เหี้ยนี่หาจัด
เฟี้ยวนะบอส โคตรเฟี้ยวอะถุงศพ
เอาดิ
เหมือนหมอนข้างอ่ะโคตรน่ารักอ่ะ
โอ้ย
เอาแม่งดี
ที่ไม่ได้ครับผมที่ไม่ได้ครับมีเรื่องทำไม่ได้ ผมที่ไม่ได้ครับสนใจยื่นมาได้ครับที่ไม่ได้ที่ไม่ได้
ลบให้เกียรติซึ่งกันและกันว่า
ไอ้เหี้ยรถกบแม่งไปแกล้งชาวบ้านเขาเต็มไปทั่วเลยไอ้ทิปเปอร์เน็กอะ
ไอ้หลวดโง่
ยิงกูนะมันยิงกูนะ
เฮ้ยเพื่อนจะโดนจับมันน่ะ
ว่า
มันอุ้มเหรอเพื่อนเราอุ้มปะ
เพื่อนเราโดนจับ
โดนจับเป็นข้างนี่นั่นน่ะ
เออไปช่วยเพื่อน
ผมว่า ยิงไม่ยิงเลย
อะโบจิงเจอูบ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 ู
บอสหน่อยบอสโดนไล่สองคัน
เว้เฮ้เว้เฮ้มาเจอกันบนเขาครับผม
มาดิ
อุ้ยแต่หนึ่งล้อกูจริงเลยครับ อู้กลัวมากเลยครับ
บอสโดนไล่บอสโดนไล่โดนจับ
บอสหน่อย
โอ้กลัวจังเลยครับอู้แตกหนึ่งยางครับผมหลวดกลัวมากเลยครับ
สองยาง
ไม่เห็นบอสแล้วบอสหายไปไหนวะ
สองยางกลัวมากเลยครับเปี้ยง
อยู่หลังเบลเขียว
เขาเลเบลเขียวเก่า
โอ้โหหลุดแล้วไอ้เหี้ย
มั้งบอสน่าจะหลุดแล้วปะ
โอ้โห ผมว่าปล่อยเถอะไอ้เหี้ยไปขนาดนั้นตามไม่ทันเลย
ปัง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 มึง
ไป
เป็นสไปเดอร์แมนเลย
หลุดแล้ว แม่งเขียวกลมกลืนเนี่ย บอยรถนี้มันเปลี่ยนสีได้ปะ
ไม่น่าได้ถ้าได้มันน่าจะเปลี่ยนไปแล้ว ว่าอยากได้รถกบว่ะฮะทำไงดีวะเนี่ย
เออโคตรเท่อะนะบอลนะ
ขับโคตรมันอะบนเขาอะ
โอ้โคตรน่าเล่นอะโคตรอยากน่าได้
เพื่อนเราน่าจะเฮโลกันอยู่นู้นอะส่วนไอ้นี่ก็นั่น service ต่อไปน่ะตัวประกอบ เต็มเลย
อยู่ด้วย
เฮ้ยปิดรูปิดรูตัวประกอบเฮ้ยปิดรูหน่อยครับ
แล้วบอส
อุ้มเอ๋อแล้วเนี่ย
เฮ้ยตื่นตื่นรถโลเฮ้ยพวก robot เฮ้ย
ตื่นตื่น
ไม่มีตำรวจจะปิดทำไมอ่ะ
ตื่
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเกี้ยวหนึ่งหนึ่งเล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 ย ไป
ตามไปกูดิตามไปกู
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้มือที่ตำรวจอยู่ตรงนี้ my friend
ไปช่วยมันยิงตำรวจด้วย
เฮ้ยแบ่งยามเฝ้ารถกบหน่อยกูจะใช้ต่อพรุ่งนี้
สวยต้องงี้ ผมเอาจริงนะ
ปึ้งปึ้ง
ปึ้ง ล็อกหลบ
บอสอยู่ไหนอ่ะ
ไหวเปล่าน้อง
เฮ้ยล้อหลอกเอออุ้ยเอา กูยังแตกกูยังแตก
กลัวไปหมดละ
กูยังแตกกูยังแตก เหิน
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
โดนบอสโดนอาสมจัด
บอสหน่อยเพื่อนคนที่ได้ แบ่งแล้วแบ่ง
แล้วนะ
ไม่แต่จะรอด
วัดตาปากไปไหนอะนะครับนู่
ไปไหนอะไก่เปี้ยง
เออมึงด่า มันต่อเลยเพื่อน น่าจะรอดอยู่
โอ้โคตร
เออเราด่าอย่าพยายามจะ
ไอ้พวกนี้เป็นไอ้พวกนี้มันเหินไปแล้วนะ
เออเราจะพยายามด่าหลุดนะเว้ยด่าอยู่ในขอบเขตนะไอ้เหี้ยเริ่มเลือดกันไปใหญ่ละทั้งสองฝั่งเลย จะด่าโอซีกันอยู่แล้วทุกวันนี้ไอ้เหี้ย ควบคุมอารมณ์มาหน่อยนะครับวัยรุ่น
จริงครับ
ต้องไปบอกฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นแม่งเปิดมาหนักจัดอ่ะ
มึงตัวดีเลยมา กูได้ยินอยู่
กูเห็นนะ
เด็กวันนั้นไอ้เหี้ยจนอ่ะ
ตัวดีเลยมึงอ่ะกูเห็นอ่ะ
ไอ้ผมแทบไม่ด่าใครเอา
มาได้
จะเอาทุกไฟเลยมึงเอาทุกไฟ
เออมึงเอาตลอดเลยมึงไม่ควบคุมอารมณ์เลยอ่ะ
ถึงแล้ว
เจตนาฆ่าหมอคือเหี้ยอะไรวะ
มีกล่องซ่อมมาก่อนนะ
และรถแม่งเนียนกับเนี่ยพุ่ง
ขอกล่องส้มหน่อยฮะขอกล่องส้มหน่อยขอกล่องส้ม
มี
ฆ่าหมอ
กินมาสิลงทำไม
แป๊บนึงผมไม่รู้ศพ อันนี้ เดี๋ยวมัน
ซ่อมเลยแล้วกันนี่แล้วกัน ถ้าหล่นมาหวานเจี๊ยบเลย
ไม่มาหรอก
ไอ้บูเดี๋ยวกูมารับ
มาปุ๊บผมลงไปว่ายน้ำอ่ะ
เสียงเป็นไรเนี่ยมึงไม่เก็บแรงไว้เล่นมันอื่นวะมึงวันเดียวมึงใส่
ไม่พังบอส
โอ้ยเหี้ยเสียงมึงเนี่ย
รอฟังกูระวังมันขึ้นรถระวังมันขึ้นรถ ขึ้นรถไปคนหนึ่งได้ป่ะยิงล้อยิงเฮียอะไรมันก็ได้
แตงพี่บ๊อบใครขี่ดูกติวะมาแตงมันมาเนี่ย
เอานะ
ไม่ฟังกูเดี๋ยวฆ่ามันเสร็จเดี๋ยวเอาศพมันไปที่โล่งๆเลย
ฮัลโหลเพื่อนตำรวจขาด2เองนะเว้ยเผลอๆเข้านะเนี่ยตี 3อ่ะ มันชอบเข้าตอนตี 3กว่า
เดี๋ยวเติมสติให้เดี๋ยวเติมสติให้เดี๋ยวดูให้
เพื่อนมันมา
ข้างไหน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 
ไล่อยู่เนี่ยมัดแตง
เฮ้ยฟัง
พี่ไหนพี่ไหนพี่ไหน
เสร็จแล้วตลอออกเวรอยู่คนนึงตลอออกเวรอยู่คนนึง
เฮ้ย11แล้ว11แล้วเพื่อน
แก๊งเรามาถมเลยแก๊งเรามาถมตรงจุด
เฮ้ยมาตั้งสติหน่อย
ตำรวจอีกคนเดียวตำรวจอีกคนเดียว
ตลอออกเวรอยู่คนนึงตลอออกเวรอยู่คนนึง
เฮ้ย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 ทำดีๆทำดีๆทำดีๆมา
ไปลงเล่นดีไอลงไปเล่นไอลงไปเล่นไอลงไปโชว์ไอลงไปโชว์
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิ เฮ้ยมาแต่ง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 ไปทางพวกมึงมาแต่ง
ไปแข่งมันมาตั้นไปสี่แยกตั้นไปสี่แยก
กูตามอยู่กูตามอยู่กูตามอยู่
อุ้ยกลัวจังเลยครับ
บอสโดนไล่เยอะนะช่วยบอสหน่อย
ตูแลนส้มตูแลนส้ม
เยอะมาก
อุ้ยกลัวจังเลยครับหลูครับเฮ้ยเหมือนกูจะเกมว่ะ
บอสโดนไล่เยอะมากตรงเขาเลเวลเขียวเลเวลเขียว
โอเคเดี๋ยวเข้าไป
ไปดิไปดิเขาเลยเขียว
ชิวไอ้ไฮไหวไหมล่ะไฮไหวไหม
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
ไม่กี่คนพอด้วย
รอห่อเลยรอห่อเลยเนี่ยมันก็ไอ้นี่
เฮ้ยมันอยู่ตรงกูเยอะนะเว้ย
รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะตลอออกเวรอยู่คน
กูยิงตำรวจตกรถเลย
มันด่าตลก
รอพี่อยู่ผมมีอะไรช่วยบอสอยู่
เฮ้ยแล้วอาแปดอยู่ข้างบ้านอ่ะ
เฮ้ยกูจะเข้าบ้านกูจะเข้าบ้านกูจะเข้าบ้านมันเต็มเลย
มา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 บอสมา
กลับบ้านนี่แหละกลับบ้านนี่แหละกลับบ้านเพื่อน
มันซนกูมันซนกู
ไอ้ GDP ใครวะสีเขียววะสีมิ้นอ่ะ
ไอ้เด่นข้างหลัง
มัน
ไม่เอา
เฮ้ยมึงเกี่ยวให้หมดดิ
GDP มันเพื่อน
R8 R8 ดำอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย
ไอ้ตาหน้าบ้านตาหน้าบ้านตาหน้าบ้านบร
ไปไอเอ็กไป
ลุงเด่นเอามากับผมก็ได้ลุงเด่น
เอา GTB บินกับกู
เออลุงเด่นเล่นกับผม
เซอร์ถอยเซอร์ถอยเซอร์ถอย
เฮ้ยไม่มีกล่องซ่อมอ่ะ
เฮ้ยมึงโฟกัสเคสโฟกัสเคสบอสกัน
หน้าบ้าน
เฮ้ยเขาเบลเขียวใครใช้ไอเซเว่น
ชน GTB ออกหน่อย GTB
เฮ้ยเฮ้ยมาซ่อมมาเข้ามาในอู่รถซ่อมรถกบให้หน่อยดี
จะชน GTB ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ทำไมประตูรั้วมันล็อกไม่ได้อีกเร็ววะ เออละเออละเออละ
เด้นกลับมาตรงที่10ดีเด่น
เฮ้ยมันอยู่ตรงเขาเบลเขียวหน้าบ้านเราเยอะนะ
ขอกล้องขอกล้อง
มันเอา
ทำไมปิดประตูไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยบอส
ตรงไหนตรง
ไม่มันปิดได้นะบอส
เขาเลยเขาเลย